เลยต้นมะตูมไปนะครับเลยต้นมะตูมไปนะครับ เลยต้นมะตูมไปนั้นก็จะมีอ่า อ่าสถานที่สถานที่แห่งหนึ่งก็เรียกว่าเป็น อ่าเป็นศาลสูง เป็นศาลสูงเป็นสถานที่อ่า ว่าความของ ว่าความของภิกษุณีคลอดบุตรกลางวัดนะครับ คือในสมัยก่อนภิกษุณีนี่ก็ได้เป็นอ่า ที่อยู่สารนาถนะครับที่เป็นอ่า ให้กวางกวางแม่ลูกอ่อน พอเกิดมาในยุคนี้ก็ท่านก็เป็นลูกเศรษฐีแต่ว่าด้วยความที่ตัวเองอยากจะบวช พ่อแม่ก็อยากจะให้แต่งงาน แต่พอพอบวชมา เอาพอแต่งงานมา ก็ได้สามีดีสามีก็เลยอนุญาตให้นางได้บวช ทีนี้พอบวชมาก็นางก็ตั้งครรภ์ขึ้นมา ทีนี้มา ท่านบวชในสำนักของพระเทวทัตพระเทวทัตก็ไล่ออกมาว่านางภิกษุณีทำไมถึงมีท้องตั้งครรภ์ขึ้นมาได้ เสร็จแล้วก็เลยทำให้ ไล่นางออกมาพระพุทธเจ้าก็ได้มา ให้ว่าความที่ศาลนี้นี่ศาลสูงครับ ไม่ต่ำเลยนะศาลเนี่ย เสร็จแล้วก็ <coughs> ได้ ว่าความให้นางวิสาขาให้นั่นพระสารีบุตรพระอานนท์ได้เป็นผู้ที่นั่น ก็นางวิสาขาก็มาถามว่านางแต่งงานตอนตอนไหนแล้วก็ได้บวชตอนไหน ก็ศึกษาดูจึงได้รู้ว่านางเนี่ยตั้งครรภ์ก่อนบวช คือคือตั้งครรภ์ก่อนบวชก็ไม่ผิดนะครับไม่ผิด พอไม่ผิดก็เลย ได้ว่าความนางให้นางเสร็จแล้วก็ พอคลอดลูกออกมา พระราชาก็เอาไปเลี้ยง นามว่ากุมารกัสสปะ ไม่ใช่มหากัสสปะนะครับกุมารกัสสปะเสร็จแล้วพอบวชได้อายุเจ็ดขวบท่านก็ได้ไปบวชแล้วก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์พอสำเร็จพระอรหันต์เนี่ย แม่ก็ เรียกว่าเป็นผู้สุนีที่ ได้ดูแล ให้กำเนิดแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลี้ยงดู แต่ก็สามารถที่จะผลิตสามารถที่จะทำพระอรหันต์ให้ เกิดขึ้นในพุทธศาสนาได้นะครับฉะนั้นถ้าใครมีคดีความต่างๆก็ให้ไปวางตรงนั้นนะครับอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ ใครมีว่าความอะไรก็ให้ไปวางตรงศาลนั้นนะครับ แล้วก็